แล้วค่ะความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
รู้สึกว่าเร็วมากทุกอย่างดูรวดเร็วไปหมดจนเราจำอะไรไม่ได้เลยดีใจค่ะเพราะว่าอยากเห็นมันเป็นช่วงเทศกาลพอดีก็อยากให้หนังออกในช่วงนี้ค่ะ
ใช่
ค่ะบอกว่าแค่ตัวอย่างก็แบบยอดวิวทะลุล้านวิวแล้วเลย
ใช่จากตัวอย่างเนี่ยคนก็คาดหวังเยอะมากเลยนะคะเดี๋ยวเราต้องมาพิสูจน์ตัวเองกันในหนังแล้วล่ะ
ครับ
กดดันเลยไหมคะ
แต่เชื่อ แต่เชื่อไม่กดดันค่ะเพราะว่าเราทำกันเต็มที่แล้วก็เชื่อว่าเราขายหน้าหนังไปยังไงข้างในมันก็คืออย่างนั้น
วันนี้อยากได้ยิน feedback จากคนดูยังไงบ้างพี่แอน
ก็
สนุก
เอ
ฮาอะไรอย่างนั้นมากกว่า
อแค่นี้เดียวแค่นี้เลยอ่ะถูกต้อง
อยากให้ทุกคนสนุกกันแค่นั้นก็พอแล้วครับ
อืมแอบได้ไปดูมาก่อนบ้างหรือยังคะ
ยังค่ะดูพร้อมกันเลยเนี่ยค่ะ ค่ะ
นึกนึกภาพไว้ไหมคะว่ามันจะออกมาในรูปแบบไหนที่เราไปถ่ายถ่ายมาเลย
ก็ถ้าถ้าจากที่ถ่ายถ่ายมาก็สนุกทุกซีนนะครับ คิดว่าภาพที่ออกมาก็น่าจะเป็นภาพที่ ทุกคนน่าจะชอบกันครับผมคิดว่าน่าสนุกครับ
อย่างจังหวะตัดที่เราเห็นที่เขาตัดมามาเป็นตัวอย่างอะเราก็ไม่รู้เอาเข้าจริงตัดแบบนี้เหรอมันกลายเป็นเป็นอีกมุมนึงที่เราไม่รู้ด้วยซ้ำมันก็เซอร์ไพรส์เราเหมือนกัน
อืม อ่าใช่
อาถามพี่ไฮบ้างเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างคะ
พี่ต้องบอกเลยว่าข้างในมีอะไรเยอะแยะมากมายที่เซอร์ไพรส์คนดู โดยเฉพาะฉากที่พี่เข้าอยู่โอ้โหที่ไม่ได้ออกมาเลยประมาณ มันเป็นอะไรที่เราเราเล่นแล้วเราว่าถ้าตัดออกมาเนี่ยคนจะต้อง
แล้วก็อย่าลืมแฮชแท็กของเราวันนี้ครับ
พี่แอนพี่แอนอ่ะ
บัวผันฟันยับกาล่าครับทุกคน
รวมอ่ะสนุกมากเลยหนูป๋า มันสนุกแบบยับเลยอ่ะ
ถ่ายภาพบรรยากาศในงานและสามารถแชร์บรรยากาศหรือความรู้สึกที่ดู
แล้วเล่นกับพี่แอนก็ไม่เคยเห็นอีกมุมหนึ่งที่พี่แอนจะแบบว่าตอบโต้และสนุกสนานเนี่ยหน้านิ่งๆแต่มันเป็นคำพูดที่ที่คนฟังแล้วจะ
ภาพยนตร์วันนี้ได้เลยครับ
อยากได้ยินเสียงหัวเราะพร้อมๆกันในโรง
พี่แอนเขาถ่อมตัวว่าเขาเป็นน้องใหม่ในสาย comedy อยากให้พี่ไฮพูด
ค่ะ
ฝากเนื้อฝากตัว
ถึงการแสดง
ฝากเนื้อฝากตัวพี่แอนต้องบอกนะพี่แอนตอนนี้พี่แอนโดนเปิดฝาจุกแล้วพี่แอนต้อง
ได้ไหมคะ ไปต่อได้ไหมคะ
เปิดฝาจุกต่อมต่อมหาพี่แอนแล้ว
เปิดมาจุ
เหรอโอเค
พี่แอนอยากแล้วใช่ไหม
อยากค่ะอยากไปต่อไม่รู้เขาจะจ้างแอนหรือเปล่า
ซีนที่หนึ่งเลยครับของแอนนี่ซีนที่ซีนที่หนึ่งของหนังดูซีนที่หนึ่งของหนังก่อนเลย
คือเป็นซีน คือเป็นซีนที่แอนเกลียดที่สุดแอนเกลียดที่สุด
ตั้งใจดูเลยใช่ไหม
ชอบที่สุด
แล้วหน้าแอนขี้เหร่ที่สุดทั้งเรื่องจนจบ
เฮ้ยคุณอย่า spoil
แอนก็ออกตัวไว้ก่อนงานเดี๋ยวที่โอ้โหแอนสวยแอนไม่สวยเลย
พี่แอนพูดไปแล้วค่ะ เออ
เวลาเขากำกับภาพเอ้ยอันนี้แอนสวยไป อันนี้สวยไป
อันนี้สวยตัดทิ้งเนี่ย
ตัดทิ้งหมดเลย
เอาเซอร์ไพรส์ทั้งเรื่องเอางี้ดีกว่า
ไล่ไล่ให้ไปลบสีปากบ่อยไหมคะพี่ออส
อุ๊ย
อุ้ยทำไมต้อง
อุ๊ย อุ๊ย
ถามผู้กำกับ
ใครเล่าก่อนใครเป็นคนพูด
ประจำประจ
พี่แอนพูดเองค่ะวันนั้น
น่าเกลียดอ่ะยอมรับเลยเนี่ยใช่ แต่ก็โดนไล่ทุกทีอะค่ะ
พี่แอนแบบว่า
แล้วแอบเติม
พี่แอนก็อยากแบบเข้มก่อนเดี๋ยวมันอ่อนเองในกองอย่างเงี้ยเหรอว่ายังไง
ใช่เดี๋ยวมันเออเนี่ยโดนเหงื่อโดนอะไรมันก็จางไป
ำ
ให้พี่แอนออกเป็นอย่างนี้ค่ะ
ก็เราพยายามทำให้สวยน้อยที่สุดนะครับขี้เหร่มากที่สุด <laughs>
อันนี้คือโจทย์ใช่ไหมคะ
โจทย์เลยครับ
ที่โจทย์ของเราครับเพราะเขากลัวว่าเขาสวยไปเดี๋ยวหนังเราจะไม่ตลกครับ
คือเราจะลบภาพเจ้าหญิงในวงการ
ใช่ครับ
คือลบลบไปเลยคือแบบว่าทีเดียวจบเลยอะค่ะที่สร้างมั้งหมดจบที่เรื่องนี้
คนเชื่อ
เดี๋ยวรอดูทุกคนแบบเออจริงด้วย
รอดูรอดู อามากเลย
ดูซีนซีนที่หนึ่งเชื่อผมซีนที่หนึ่ง
จะรักทั้งครูอ่ะงี้ดีกว่า
อ่ะคอนจีคอนจีเรื่องนี้เป็นไงบ้างมาประกบแบบตัวแม่แบบทั้งหลาย
อุ้ยเป็นเขินอยู่นะคะ
อ่า
จากเจ้าหญิงแห่งวงกการอุ้ย
นี่เขิ แต่งตัว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยยังไงอ่ะ
เนี่ยคือเขาเป็นอย่างนี้เขาเป็นอย่างนี้
เห็นไหมอันนี้คือตัวจริงของแอนทองประสมเลยฉันบอกเลยเขามียีนเคมีความตลกอยู่ในตัว แต่ว่าเขายังไม่ได้เปิดเผยออกมา อย่างที่พี่ไฮบอกพอเริ่มเปิดจุกเสร็จแล้วปุ๊บในเรื่องนี้จริงๆมีฉากพีคอีกหลายๆฉาก ถ้าเกิดว่าไม่ได้ถูกตัดออกสนุกมาก
คิดว่าไม่ตัด
ฉาก
พี่ยอดขอขยี้ซีนหนึ่งที่บอกว่าอยากให้เห็นพี่แอนหน่อยมันเป็นแบบไหน
คือเวลาเราประชุมกับตุ๋ยครับเราก็แบบเวลาเราชวนซูเปอร์สตาร์มาเล่นเราก็อยากว่าเฮ้ย คือแต่งตัวมาเล่นตลกคนอื่นเราเล่นหนังตลกและซีนเนี้ยมันเป็นอย่างนั้น ทีนี้มันเป็นอย่างนั้นถ้าจะไปดูก็จะรู้ว่าซีนนี้มันเป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วก็
หนึ่ง เนี่ยเนี่ยก็ขายเยอะเดี๋ยวเขาก็คาดหวัง
อยากดูเลย
นี่ยังไม่นับซีนสิบแปดบวก
แปดบอกไว้เหรอคะ
แกะแก้ผ้าเรื่องแก
เอ้ยไม่ไม่ไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้น
กับกัฟไหนคะฉากไหนที่ชอบที่สุดในเรื่องให้ยกมาหนึ่งฉาก
เอาเอาหนึ่งฉากใช่ไหมครับ เอาเป็นฉากฉากกุ๊กกิ๊กของเราสองคนก็ได้ครับใช่ครับผมก็อย่างที่พี่ยอดบอก
หนึ่งถึงสิบสิบ
พูดไปเลยว่าสิบหรือเปล่า
สักแปดแล้วกันครับสักแปดสักแปด สักแปดแต่ยังไม่ถึงขนาดสิบครับผม
ทำไมถึงชอบทำไมถึงชอบ
อยากให้ไปดูเองครับผมแล้วจะรู้ว่าทำไมถึงชอบครับผมเราจะได้เห็นพี่แอนใน มุมที่ไม่เคยเห็นละกันครับ
เห็นกัฟด้วยเหอะไม่ใช่แอนคนเดียว
มาอันนี้อันนี้คุณคุณ
ฉากนั้นถ่ายยากไหม
ถามว่ายากไหมก็ก็ยากนะครับมันยากตรงที่แบบเราต้องพยายามคีบอารมณ์ด้วยแหละครับผมเพราะมันมันตลก
เขาจะเกิดอารมณ์ตลอดเวลา
อุ้ยไม่ใช่อารมณ์อารมณ์หัวเราะสนุกสนานครับผม
แล้วบอกพี่แอนนะคะฉากที่ชอบที่สุดในเรื่องเพราะฉากที่เขาพูดถึงเนี่ยมันน่ารักมันน่ารักใช่ค่ะอยากอยากดูเพราะว่าเราไม่เข้าใจว่าออกมาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
กับกับกล้า love scene กับพี่แอน
ครับ
ขนาดไหน
ก็ ก็ก็เบอร์แปดนะครับเบอร์แปดเบอร์แปดเบอร์แปด
แต่พี่ว่าสิบนะ
อุ้ย
เราไม่คุย
สิบสิบรุนแรงกว่านี้
แต่ก็จีมองดูหมั่นไส้ดูหมั่นไส้
เกลียดอ่ะ
พอดียังมีฉากนั้น
อะไรนะคะ
อยากมีฉากนั้น
ก็คือว่าถ้าพ่วงกับสั่งสิบหนูเล่นสิบห้าได้เลย ได้เลย
พร้อมอ่ะนะพร้อมอ่ะ
พร้อมค่ะแม่
เขาบอกว่าเรื่องนี้แบบเขาแข่งกันสวยเรื่องวิก
ค่ะ
เป็นยังไงคะวิกของเรา
อ๋อ จากที่เห็นจาก teaser แล้วก็โปสเตอร์ไม่น่าจะมีไปแข่งกับเขานะคะสำหรับผมสำหรับอะไร แต่คุณแอนทองประสมขนาดใส่วิกแล้วยังสวยนะเอาดีๆอืม
แต่เขาไม่เซลนะ
ฉันสวยได้มากกว่านั้นจ้ะ
ความสนุกของห้องเรียนให้ให้พี่ปฏิเล่าในมุมของตัวละครเราเนี่ย
ค่ะ ก็คือว่ามันจะเหมือนจะเป็นเคมีของเพื่อนสามคนนะคะที่อยู่ด้วยกันจะแบบว่าคอยรับคอยส่งกัน มันจะมีเหตุการณ์มันจะมีสถานการณ์ คือมันจะตลกด้วยคำพูดด้วย ตลกด้วยสถานการณ์ด้วย แล้วก็ตัวเส้นเรื่องด้วยหลายๆอย่างคือมันรวมกันแล้วเรื่องเนี้ยรับรองว่าน่าจะสนุกแน่นอน
ค่ะ
ถ้าไม่มีเขาในเรื่องนี้เราไม่รู้จะเอามุกไปทิ้งไว้ที่ไหนเลยมันต้องโยนใส่เขาใช่ไหมพี่ตุ๋ย มันต้องโยนเข้าไปที่เขารับอ่ะ
แม่แม่แม่หนูไม่ได้เป็นตัวตลกหนูหน้าตลกเฉย
ตัวโดนนะตัวโดน
เขาเกิดมาเพื่อสิ่งนี้
ๆเกิดมาเพื่อสิ่งนี้อืม
ใช่ค่ะ
กับจ๊ะล่ะคะ
พูดถึงจาหน่อย
อุ้ยของอันนี้
อ่า
นี่คนนี้เขา
เป็นไง
พูดไม่ได้ครับผม
รักคนนี้เขารักต้องพูดถึงคนนี้เขารักของเขา
แต่พูดถึงพี่จ๊ะสิคะ
พี่จาน่ารักครับผมพี่จาก็แบบคอยชอบชอบแซวเนาะชอบเตาะในกองครับผมก็น่ารักดีเตาะเตาะให้เราตื่นครับ
คือก็อยากได้กราฟเถอะเอาจริงอะไรเงี้ยแต่ว่าเตาะเด็กทั้งวันเลยอย่างเงี้ย
เขาเหมือนพูดเล่น
ทำเหมือนพูดเล่นนะแต่พวกเราก็ต้องคอยแบบดึงชายเสื้อนะ
ทีเล่นทีจริงครับ
เอาเรื่องจริงมาล้อเล่น
ใช่เดี๋ยวนี้ก็เคิร์มไปกับเขาไม่ได้เราต้องคอยช่วยกันดึง
ใช่ใช่
เหมือนเบื้องหลังจะสนุกยิ่งกว่า
ลูกเด็ก โอ้โห
สุดๆครับ
จะมีเวอร์ชันเบื้องหลังออกมาไหม
เบื้องหลังขึ้น
ความรู้
มี
ค่ะ
จะมีเวอร์ชันเบื้องหลังออกมาอีกสัก
มีเวอร์ชันเบื้องหลัง
ที่เวอร์ชันข้างหลัง
เดี๋ยวเดี๋ยว จริงๆมีมีมีครับอย่างอย่างว่าเราไม่ตัดออกมาในหนัง
เออ
ถ้าเกิดมีโอกาสเราจะทำสกู๊ปให้ดูกันแล้วกัน บางอันมันสิบแปดบวกไป
มัน on air ไม่ได้หรือเปล่าที่จะเปิดตัดออกมา
เอาเป็นว่าสามร้อยสามร้อยที่จะมา
สามร้อยคืออะไร
สามร้อยล้าน
อ๋อ
ตัดให้ดู
เคยดึงดึงความเป็นตลกของพี่แอนกับกัฟออกมาอย่างเงี้ยอย่างพี่ไฮพี่บอลอะไรเงี้ยก็จะมีความสนุกแต่ว่าอย่างอย่าง
คือจริงๆพี่แอนเขาเป็นคนจริงๆเขาเป็นคนตลกอยู่แล้วครับเขาทำเป็นไม่ตลกเขาทำเป็นแบบ เป็นเจ้าหญิงไปงั้นแหละจริงๆเขา
ทำเป็นเจ้าหญิงได้ยังไง
จริงๆถ้าอยู่ที่กองเราจะรู้ว่าเขาเป็นคนตลกก็ชอบแกล้งชาวบ้านอะไรเงี้ย
ตลกตลกมีมาดเนี่ยครับ
อ้าวพี่เห็นด้วยเหรอคะ
ครับเห็นด้วยครับ
อ๋อนึกว่าฟังคนอื่นเล่ามา
ไม่ต้องสังเกตนะ
ไม่ต้องสังเกตเลยเหรอ
ไม่เห็นเลย
อ๋อเห็นเลยเหรอ
อ่ะแล้วอย่างกัฟนะคะ
แต่อย่างของกัฟนี่เขาจะมาเขาจะมาสาย ไม่ใช่ตลกแต่มาสายน่ารัก
อืม
ทุกคนก็จะเอ็นดูเขาว่าแบบเป็นน้องน้อยอะไรเงี้ยครับ รอรอให้ รอให้โตกว่านี้ก็จะอาจจะออกฤทธิ์มากขึ้น
เท่าไหร่น้องมันหลับใส่ตลอดเออเท่าไหร่หลับใส่เลยนะลูกนะ
ใช่ครับ รับใส่ครับใช่ครับ
พี่ยศพูดพูดถึงแบบว่าการนอกจากขายที่ไทยแล้วอะค่ะมันจะมีแผนไปขายในต่างประเทศหรือที่ขายต่างประเทศยังไงบ้าง
หมายถึงเรื่องเรื่อง
ใช่
เรื่องนี้เหรอครับ
ใช่
อ๋อมีครับ แต่ผมยังไม่รู้รายละเอียดเขาก็มีอย่างล่าสุดที่ต่างประเทศ ที่ได้ยินมาสองสามประเทศเพิ่งโทรมาซึ่งเขาพยายามจะดีลกันอยู่ว่าว่าทางเรายังไม่ได้ตอบตกลงกันดี
บอกบอกได้ไหมครับว่าประเทศไหน
ผมไม่ไม่มั่นใจเดี๋ยวพูดไปแล้วมันเดี๋ยวมันผิด
แต่ก็คือเขามั่นใจว่าเรื่องราวอะค่ะแฟนๆต่างประเทศก็คือจะเข้าใจ
อันนี้เข้าใจง่ายเพราะเป็นเรื่องของคนที่เก่งกับคนที่ไม่มีโอกาส มันมันสับลงกัน
อ่ะพี่แอนกับกับเป็นตัวแทนฝากแล้วกันค่ะ
ได้เลยครับผม
ยี่สิบสี่นี้แล้ว
ก็ขอฝากภาพยนตร์เรื่องบัวผันฟันยับด้วยนะครับผมวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนี้นะครับผมทุกโรงภาพยนตร์นะครับผมรับรองว่าสนุกครบรสแน่นอนครับผมก็มีทั้งสนุกมีทั้ง โรแมนติก
อะไรที่
อ่ามีมีแอคชั่นด้วย
อบอุ่น
ดราม่าด้วยไหมครับ
นิดหน่อย
นิดนิด
นิดหน่อยแต่ก็ดราม่าแบบฮาๆครับผมไงก็อยากให้ติดตามกันครับผม
ใช่ค่ะก็เอาครอบครัวมาดูนะคะเอาเด็กๆมาดูได้เป็นหนังที่ไม่มีพิษมีภัยเลยน่ารักแล้วแอนก็เชื่อว่าช่วงเทศกาลแบบนี้ทุกคนน่าจะเตรียมท่องเที่ยวหรือเตรียมที่จะเสพความสุขแล้ว เรื่องนี้คือเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ที่ที่ทุกคนควรที่จะมามา enjoy กัน
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
สุดท้ายค่ะสุดท้าย
คนค่ะพี่แอนกับพี่ค่ะที่สนุกเรื่องได้ ให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่
ให้อะไรนะครับ
ให้คะแนนความตลกตัวเอง
ความตลกนะครับ เท่าไหร่เดียว
เราเล่นไม่ได้เราไม่ได้เล่นตลกนะเราแค่ไปอยู่ในสถานการณ์
อ่าใช่เราแค่อยู่สถานการณ์ตลก
งั้นถ้าต้องให้ตัวเอง
ไม่กล้าดูขอดูหนังให้จบได้ป่ะเพราะว่ายังไม่เคยดูเลยเล่นไปแล้วมอนิเตอร์ก็ไม่ได้เช็คด้วยนะเพราะพี่ยอดสับเป็ดเหมือนกันมันรีบมากเลยอะค่ะ
โอเค
เลยไม่เห็นว่าตัวเอง อยากดู
เอาจริงไม่อยากดู
ได้ไหมเดี๋ยวมาให้คะแนนหลังจากนั้นดูให้ดูให้
ขอบคุณมากครับ